ก็มาดูลายมือประยุทธ์จันทร์โอชานะผมก็โหลดลายมือเขาจากในเน็ต นะก็เรียกว่าโหลดรูปมาจากในเน็ต นะผมก็ไล่ดูอ่ะไอ้ที่หาลายมือเขาว่าชัดๆสุด ลายมือเขาจะหาชัดเหมือนกับคนที่เข้ามาดูลายมือแล้วก็แบบ เป็นคนที่เข้ามาดูแล้วจ่ายตังค์แบบแยกชัดแบบนี้ไม่ได้แล้วมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลเขาด้วยที่ว่า เขาจะให้เราดูลายมือหรือไม่เราก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเข้าถึงตัวเขาแล้วขอลายมือเขาได้เราก็หาได้จากทางเน็ตซึ่งลายมือที่เราได้เนี่ยค่อนข้างที่จะห่วยแตก นะหรือพูดง่ายว่าดูอะไรไม่ค่อยได้เลย เพราะว่าเป็น มันไม่ชัดอ่ะแล้วจะดูไง อ่าฮะ มันก็ได้แบบเนี้ยมันก็เห็นแต่เส้นเล็กเส้นที่เป็นโครงสร้างใหญ่ๆเพราะว่าผมก็ดูลายมือจากเส้นเป็นหลัก แล้วก็โหลดเขามาอย่างเงี้ย นะก็ดู ประยุทธ์จันทร์โอชา นะจะมีเส้นชีวิตที่ขาด ชีวิต ที่ขาดคือชีวิตที่มีการเปลี่ยนแปลง จึงเกิดอีกจังหวัดหนึ่งไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งเกิดอีกภาคหนึ่งไปอยู่อีกภาคหนึ่ง เนี่ย เกิดอีกจังหวัดหนึ่งก็ไปทำงานต่างจังหวัด เป็นเส้นชีวิตที่ขาดแล้วมีการโยกย้ายอยู่เสมอ คือย้ายก็เหมือนกับเขาก็เป็นทหารต้องย้ายไปตรงประจำนู่นประจำตรงนี้ไงทิ้งบ้านทิ้งที่อยู่ไว้ ไอ้เงี้ยเป็นแบบเงี้ยเป็นแบบนี้ได้ หนึ่งเป็นเส้นชีวิตที่สั้นเมื่อเป็นเส้นชีวิตที่ตีล้อมครอบครัวที่ขาดไปเนี่ย ใช่ทำให้ชีวิตเขาอ่ะ มีครอบครัวที่ไม่ดีเท่าไหร่ เนื่องจากไม่อยู่กับลูกกับเมียอะไรอย่างเงี้ย นะ พอเส้นวาสนาตรงเนี้ยไม่รู้เป็นเส้นวาสนาที่สั้นหรือเปล่าแต่วาสนาตรงนี้จะเป็นวาสนาที่มาจากทางส้นมือเป็นวาสนาที่หยุดใต้เส้นสมอง เป็นวาสนาผิดพลาด ดังนั้นเป็นวาสนาที่ผิดพลาดมั่นคงลักษณะของชีวิตที่เดินทางมาถึงมาทำงานมาเป็นวาสนาผิดพลาดพอเป็นเส้นชีวิตที่ขาดปุ๊บหมายถึงว่าชีวิตเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงที่อยู่ไปอยู่ต่างประเทศ และเป็นเส้นวาสนาผิดพลาดด้วย หมดตัวล้มละลายฮะ สิ้นเนื้อประดาตัว และเป็นเส้นชีวิตที่ตีไม่ล้อมถึงเนินสุขด้วย บ้านแตกเสียราขาด ลูกเมียไม่ต้องเห็นนะ ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เป็นไปได้ แล้วว่าพอเส้นวาสนาถ้ามันผมอย่างที่พูดแล้วว่าคือมันย้อนแย้งกับการดูเพราะว่ามันเราดูจากรูปที่ไม่ชัด แต่เมื่อเราดูจากพวกนิ้วพวกอะไรมันทายได้แต่นิสัยไงแต่วาสนาความเป็นไปดูจากเส้นไงหมอดูเขาดูจากเส้นไงเขาดูความเป็นไปเขาดูว่าจะดีจะชั่วจากเส้นแต่พวกนิ้วเนื้อพวกนี้แค่ดูแค่นิสัยเฉย นะ เส้นสมองจะเป็นเส้นสมองตรง จะบ่งบอกว่าเป็นคนเนี่ยตรงไปตรงมาเพราะว่าเส้นสมองตอนต้นเนี่ยจะเป็นเส้นสมองที่ตรงเหมือนไม้บรรทัด จึงมีความคิดแบบ แบบประมาณว่า ดื้อรั้นแบบประเภทไม่ฟังคำใครทั้งสิ้น หรือชั่วตัวเองมาก เห็นว่าเส้นสมองค่อนข้างหักลงหมายถึงว่าท่าทีที่แข็งกระด้างนั้นมีความอ่อนโยนลงหรือว่าประมาณว่าเริ่มจะหุนหัน ทำท่าทางกระด้างแต่ว่า ยังคิดหน้าคิดหลังอยู่แต่เส้นสมองไม่ได้ยาวคือไม่ได้เป็นนักคิดเป็นนักปฏิบัติเป็นคนหัวเป็นคนขี้รำคาญขี้หงุดหงิด สมองไม่ได้ยาวคือหมายถึงว่าสมองเนี่ยก็คือหมายถึงว่า คิดอะไรยากๆไม่ได้ เรียนหนักไม่ได้ แต่คนพวกนี้ปฏิบัติเก่ง ปฏิบัติเก่งก็หมายถึงว่า เห็นแล้วก็ทำเห็นแล้วก็ทำอะไรเงี้ยแต่สมองจะไม่ยาวคือสมองไม่ได้ดีสมองไม่ได้ฉลาด มากพอไม่ได้มีความอดทนมากพอที่จะอ่านหนังสืออะไรเงี้ย แต่แบบแต่ต่อยมวยแต่ว่าทำงานช่างแต่ว่าเห็นแล้วก็เป็นปฏิบัติอะไรเงี้ยเหมือนตักทหารนะดีเพราะว่ามันเป็นเส้นสมองที่เหมาะกับงานปฏิบัติ แต่เรื่องความเฉลียวฉลาด มันจะไม่ยาวพอ เพราะมันมาแค่โซนแค่นี้ นะ เส้นหัวใจปลดเส้นหัวใจจะเป็นเส้นหัวใจ เป็นเส้นหัวใจไปตั้งทาง ช่องหมดเปลืองด้วยเป็นคนขยันทำขยันใช้ แล้วจิตใจเป็นจิตใจที่ร้อนรนด้วย เส้นหัวใจมองโครงสร้างเนี่ย จะเห็นได้ว่า เป็นคน จริงจะค่อนข้างเอาจริงเอาจังอยู่ แต่เส้นแล้วก็เส้นตรงนี้มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะยากงั้น เส้นนิ้วก้อยเนี่ยจะสั้นจะไม่ยาวมากเท่าไหร่ หมายถึงว่าเป็นคนพูดไม่เป็น พูดง่ายว่าเหมือนพูดเหมือนผมอะพูดเหมือนผมอะ คือเป็นคนพูดไม่เป็น พูด ใช้คำพูดไม่เป็น พูดไม่เก่งพูดไม่ใช่ว่าพูดไม่เก่ง แต่พูดแล้วฟังคนฟังไม่ค่อยไม่รู้เรื่อง คนฟังไม่เข้าใจพูดแบบ แถ พูดแบบ เขาไม่เข้าหูก็คือนิ้วก้อยสั้นน่ะคือไม่มีทักษะในการพูดอ่ะ คือแทนที่จะพูดแล้วมันดีกับเสียหมดเลยอ่ะ พูดไงว่าไม่ต้องพูดเลยดีกว่าให้คนอื่นมาพูดแทนดีกว่า อย่างเงี้ย ขายของก็คือขายไม่ได้อ่ะ คือถ้านิ้วก้อยแบบนี้คือพูดแต่เขาจะมีนิสัยอย่างคือพูดจาตรงไปตรงมา พูดโกหกไม่ค่อยเป็น พูดง่ายว่าตอแหลไม่เป็น แต่น่ากลัว ตรงวาสนาสั้น ถ้าหากวาสนาตามมือเขาสั้นอย่างนี้จริงๆเขาจะเป็นผู้ที่ต้องลี้ภัยทางการเมืองไปอยู่ต่างประเทศหรือว่าต้องไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนไปตายต่างประเทศ แต่ไม่ได้ตายโหงแต่แก่ตายเนื่องจากเส้นชีวิตเป็นเส้นคุ้มกันเส้นชีวิตเนี่ยมันจะเป็นเส้นวาสนามาทำงานแทนแต่ว่ามันมาคุ้มกันเส้นชีวิตอีกทีนึง แล้วก็เป็นอาจจะมีชะตากรรมที่จะไม่ได้อยู่กับครอบครัว แต่อย่างที่พูดคือผมอาจจะอ่านผิด ได้เพราะว่าผมเห็นเส้นไม่ตรงกับความเป็นจริง เนื่องจากลายมือที่เห็นของเขาเนี่ยเราเสือกเรื่องของเขาเนี่ย เราไม่เห็นลายมือเขาจริง แต่ตามที่เห็นเนี่ยเส้นวาสนาถ้าสั้นแบบนี้นะจบเส้นชีวิตขาดเส้นวาสนาสั้นเนี่ยจบ ถ้ามันเป็นแบบนี้จริง ชิบหายครับ ก็จะพูดไว้ประมาณนี้เพราะดูวาสนานะ วาสนาเหมือนคุณปะคุณรู้จักเทพโพงามไหมเทพโพงามเนี่ย วาสนาแบบเนี้ยทำเหี้ยอะไรก็เจ๊ง คือแม่งจะขายเหี้ยอะไรเจ๊งหมดเลยคือวาสนามันเป็นวาสนาเจ๊งไงลงทุนไม่ได้ไง แต่เมื่อมาเล่นการเมืองคือเล่นการเมืองแบบเจ๊งไง การเมืองผิดพลาดไง วาสนามันสั้นไงมันไม่ถึงเส้นสมองไงถ้าวาสนามันยาวแบบนี้มันได้ไง แต่เนี่ยมันมาแบบเนี้ยก็จบเลยคือเป็นคนที่มีวาสนาแบบคนจนน่ะ คือวาสนาผิดพลาดอ่ะ พูดง่ายๆว่าอยู่แล้วแม่งจนน่ะ คือบริหารประเทศแล้วแม่งเป็นวาสนาผิดพลาดทั้งนั้นน่ะ เนี่ยคือความจริงเลยคือน่าจะเป็นความจริงแบบนี้ถ้าเขาอยู่แล้วรวยนะถ้าเขาอยู่แล้วรวยนะขึ้นแบบนี้เลยนะ มีเส้นอาทิตย์ด้วยมีเส้นอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ยเป็นนายกแล้วประเทศชาติแม่งรวยเลย แต่วาสนาแม่งสั้น ว่าทำคลิปวิดีโอลงเนี่ยแล้วก็ลง YouTube เนี่ย เพราะว่ามีแบบ คือประยุทธ์มีปัญญาไหมมีใช่กล้าพูดใช่เขาไปวัดมาเพราะว่า อย่างที่พูดว่าถ้าไม่ปฏิวัติก็ยิงกันตายกันเยอะฮะเพราะว่าอย่างที่พูดอ่ะ ก็มีข้อดีข้อเสีย นะแต่ก็เป็นความกล้าหาญที่เข้ามานะแต่เข้ามาแล้วก็ แล้วแต่ ใครจะดีใครจะชั่ว สุดท้ายสิ่งที่เป็นได้รับผล อย่างลายมือที่เขาเป็นเขาก็ต้องน่าจะเป็นตามนั้นนะ <laughs> แต่เขาเป็นคนกล้าหาญนะมือเนินเต็ม นะเป็นนักปฏิบัติ เส้นหัวใจไม่เป็นกงเป็นเกาะ ก็เป็นคนไม่ คงจะไม่เป็นเส้นเป็นคนแบบ มีจิตใจเป็นลูกผู้ชายตรงตัวเพราะว่าอย่างที่พูดว่า คนที่เส้นหัวใจส่วนเส้นหัวใจแบบมาเพียวๆอย่างเงี้ยดูโครงสร้างก็มันเพียวไงไม่ค่อยมีเส้นแตกลงนะ ก็จิตใจเหมือนลูกผู้ชายทั่วไปเหมือนทหารทั่วไป เป็นนักสู้ต่อยมวยได้อะไรเงี้ย เข้มแข็งอดทน แต่สมองไม่ยาววาสนาไม่ดี เป็นพ่อค้าก็ขาดทุนอย่างเดียว ผมมีวาสนาอยู่ใต้เส้นสมองเลย วาสนาอย่างเงี้ยผิดพลาดชัดๆเลยอ่ะ นะฮะ ก็จบไว้ประมาณนี้แล้วก็ลง YouTube